ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามากันแบบหน้าสดมีคิ้วแล้วเพราะว่าป้าหมักกันคิ้วจนแบบว่าหางคิ้วหายไปปาล์มกลัวทุกคนตกใจก็เลยอ่ะเดี๋ยวฉันมีคิ้วมาให้ทุกคนก่อนนะคะวันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นตัวใหม่จากแบรนด์ sivanna Color นั่นเองนะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ถือว่าเป็นแบรนด์ไทยที่โปรดของปาล์มอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือของใหม่ของเขาค่ะ sivanna Radiant Long Wear Foundation นั่นเองนะคะ นี่เลยชิง กล่องสวยหรูดูแพงมากนะคะ แต่ดิฉันได้มาในราคา 120 บาทจากในร้านในต่อๆนะคะ ด้านหลังก็จะมีแบรนด์บอกนู่นนี่ingredient อะไรมากมายนะคะแล้วก็ บนกล่องจะเป็นชื่อสีของเขานะคะ ตัว packaging ของจริงสวยมากนี่เลยจริง ทุกคนมีความหรูดูแพง luxu สุดๆนะคะ รุ่นเก่าที่เรารีวิวไปที่เป็นแบบว่าขวดแก้วเหมือนกันก็ดู luxu นะคะ อันนี้ในความรู้สึกของปาล์มเนี่ยลักษณะคล้ายๆแบรนด์โจวีน่าเนาะเพราะว่าโจวีน่าเนี่ยเขาทำขวดประมาณนี้สำหรับแบรนด์ไทยนะ แล้วก็มีแบรนด์รองพื้นหรือกันแดดหลาย ๆ แบรนด์ก็เริ่มทำขวดลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็โอเคสำหรับตัวปาล์มข้างบนเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะคะ หัวก็เป็นพลาสติก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วนะคะ สีที่ปาล์มเลือกมาคือเบอร์2นะคะ ตอนแรกปาล์มก็ลังเลว่าจะซื้อเป็นเบอร์1หรือเบอร์2ดี แต่ว่าเราดูใน ad แล้วเบอร์1ขาวมากขาวไม่ไหวเลย ขาวเกินอ่ะเดี๋ยวเราจะ swatch สีให้ดูก็แล้วกันนะคะ ซึ่งจะปาดลงเลยนะนี่ประมาณนี้นะคะ สีก็จะเป็นโทนเหลืองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็น long wear foundation ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็น full coverage oil control หรืออะไรแค่บอกว่าเป็น long wear foundation เท่านั้นนะคะ แต่สำหรับตัวปาล์มถือว่าปกปิดแบบลักษณะคือ medium to full ได้เลยสำหรับตัวปาล์มเพราะตัวปาล์มเป็นคนเดียวไม่มีรอยสิวอะไรมากมายนะคะปาล์มก็ใช้คู่กับฟองน้ำนะคะอันนี้ปาล์มขายนะคะ เนี่ยสีก็จะเป็นโทนแบบสีเหลืองนะคะ แล้วก็ ใช้ฟองน้ำในการกดไปได้เลย กลิ่นหลายๆคนแบบชอบถามปาล์มว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้างพี่ คือถ้าใครเคยใช้รองพื้นsivannaนะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่ากลิ่นของเขาเนี่ย มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวเธอ คือแบบว่า เป็นกลิ่นที่ถ้าเธอไม่ชอบ เธอก็จะไม่ชอบตลอดกาลแต่ในส่วนของดิฉันนั้นเฉยๆนะคะ ก็โอเค เนี่ยนะคะ สีก็ ดี เหมาะสำหรับผิวปาล์มนะคะ ถามว่าระหว่างวันมันมีการ drop อะไรไหมก็มีนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อเราแต่งหน้าไปแบบสักพักหนึ่งนะคะ น้ำมันบนใบหน้าเรามันก็จะออกมานะคะ พอมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้รองพื้นมันกลืนเข้าสู่ผิวหน้า หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะหมองเข้าไปกันใหญ่นะคะ อันนี้สำหรับตัวปาล์มนี่ก็คือเป็นการปกปิดนะคะ แล้วก็สีค่อนข้างจะขาวนี่ขนาดว่าเบอร์2แล้วนะนั้นใครเป็นคนที่ผิวเข้มใช้ไม่ได้หรอกอะเนี่ยดูนะคะ ส่วนเรื่องปกปิดรอยคล้ำใต้ตาถือว่าปกปิดไปได้นะคะ ส่วนพวกความนูนของสิวเนี่ยมันก็ยากนิดนึงเพราะด้วยความที่มันเป็นความนูนเนาะก็จะลงไปทางหน้าเลยนะคือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 10:30 นนะคะ ซึ่งปามาตื่นเช้ามากตื่น6 โมง 6 โมงได้ในช่วงที่พี่หมีไปทำงาน คือเขาพี่หมีจะตื่น 5:30แล้วก็ออกไปทำงานช่วงประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งว่าเข้างาน7 โมงใช่ปะล่ะแล้วมันก็ตื่นมาพร้อมผัวเลย แล้วก็นอนไม่หลับจ้า ก็เลยวันนี้กินข้าวกินยาอะไรเรียบร้อย เราจะอยู่กับหน้าของรองพื้นsivanna Color ไปยัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเพราะวันนี้เข้ากะบ่ายนะคะ ก็จะอยู่ยาวยงยืนยงยาวไปเลยนะอ่ะป้ายที่คอด้วยนะคะสีมันจะได้ เสมอกัน คือกลิ่นมันเนี่ยถามว่าแบบมันหอมรันจวนจิตรันจวนใจไหมก็ไม่นะแต่หลายคนแบบไม่ชอบรองพื้นsivannaเพราะว่ากลิ่นเนาะแต่ในส่วนของตัวปาล์มนั้นปาล์มชินแล้วแหละเพราะว่าปาล์มใช้มาเยอะมากใช้รองพื้นsivannaมาเยอะมากนะคะใครที่เห็นฟองน้ำแล้วอยากจะซื้อนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นฟองน้ำรุ่นเดียวที่ผมใช้มาต่อเนื่องยาวนานมากเป็นปี2 ปีแล้วเนาะทุกคนเห็นกันบ่อยมาก แล้วก็เป็นของถูกที่ดีมากๆแล้วก็ไม่กินรองพื้นด้วยนะคะ ยังไม่ได้ใส่วิกวันนี้ก็จะไม่ได้ใส่วิกนะคะ เพราะว่า ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ถือว่าลงไปเยอะเหมือนกันนะคะกว่าจะได้ความแบบมีความ full coverage อย่างนี้แล้วก็ปกปิดทุกอย่างยูไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์อะไรเลย ปกปิดรอยคล้ำใต้ตา ปกปิดรอยกระไปได้ รอยสิวอะไรไปได้ หมดเกลี้ยงเลยนะคะเอาเป็นว่าปามจะคอยอัปเดตเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันถึง4 ทุ่มนะคะ ก็จะอัปเดตเป็นช่วงๆนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:35 แล้วแป๊บหนึ่งอาจารย์ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 6 นาทีนะคะ หลังจากที่เราอยู่กับหน้าอันนี้มาเป็นเวลา 12 ชั่วโมงด้วยกัน เกือบ 12 แล้วก็ประมาณ 11 ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าเราเริ่มแต่งหน้าตอน 10 โมงครึ่ง ประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งประมาณนี้อ่ะตีสักประมาณ 12 ชั่วโมงก็แล้วกัน แล้วก็ไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ เราอยู่กับรองพื้นsivanna Color Radiant Long Wear Foundation มานะคะ ตัวนี้ตัวใหม่ของทางsivannaนะคะ ก็ให้ดูเลย อันนี้ยังไม่ได้มีการซับหน้าใดๆอะไรเลย แสงไฟอาจจะเหลืองหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่มีพอดีว่าโคมไฟมันหลอดไฟมันเสียนะคะก็เลยเอาโคมไฟอันเล็กมา ก็ได้ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ หน้าความรู้สึกว่ารองพื้นเนี่ย แทบจะไม่หลุดแต่ถามถึงความหน้ามันไหมก็หน้ามันนะคะเราก็จะมีหลุดบ้างช่วงจมูกนะคะ เห็นไหมช่วงจมูกเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปให้ดูนะ คือมันหลุดในช่วงประมาณ6โมงอะค่ะ ที่บำถ่ายรูปคือบัมจะถ่ายไปตอนบ่าย3โมง30นาทีนะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าตั้งแต่10โมงครึ่งแล้วก็มารอบอีกรอบที่2ก็คือช่วงประมาณ6โมงนะคะ ซึ่งมันก็หลุดนะคะ แต่ว่าหลุดน้อยนะ ถือว่าหลุดน้อยนะ เพราะว่าอะไร เรามาตั้งแต่เช้าแล้ว10โมงครึ่งก็หลุดประมาณนี้นะคะ นิดนึง นิดนึงค่ะ เดี๋ยวปั๊มจะ ซับหน้าออกก่อนนะคะ ใช้ทิชชู่ซับก็แล้วกัน เพราะว่าไม่มีกระดาษซับมันนะทุกคน ก็เดี๋ยวซับหน้าลงไปเลยนะคะ แป้งในวันนี้ที่ผมใช้ในการเซตตัวรองพื้นของsivanna คือเป็นแป้งไดแมนพูอันนี้นะคะ ลูกรักเลย ชอบมากใช้จะหมดแล้ว เพราะว่ามันดีจริงๆนะคะ มันแบบว่า มันเป็นแป้งราคาถูกอันละ50กว่าบาท แล้วก็ คุมมันดี โปร่งแสง แล้วก็แบบ มันทัดดีอ่ะ อันนี้คือการแบบซับหน้าไปแล้วนะคะด้วยทิชชู่ เนี่ยเห็นปะ หน้าก็จะยังแบบ คือมันแบบสามารถเติมแป้งแล้วไปต่อได้นะคะ ถามว่ามันหลุดออกมาไหม เนี่ยมันหลุดนะคะ ทุกคนจะเห็นเป็นคราบเหลืองๆไหม คราบเหลืองๆน่าจะเห็นกัน แต่มันจะเป็นคราบเหลืองที่น้อยมากอะทุกคน เราเป็นคราบน้ำมันจากผิวหนังเราซึ่งแบบรองพื้นไม่ได้หลุดติดออกมาขนาดนั้น ถือว่าทำได้ดีเลย รักษาความรองแวร์ของเขาได้ดีเลย แบบมีความติดทนมาก 12 ชั่วโมงแล้ว มันมีตกร่องบ้างก็คือช่วงใต้ตา ซึ่งเราไม่ซีเรียสนอกจากว่าเราเป็นคนมีใต้ตานะคะ แล้วก็ช่วงมุมปากเนี่ยก็อาจจะมีคราบบ้างเล็กน้อย คือจะมีหลุดช่วงจมูกนะคะ เป็นพื้นฐานเลยปกติพวกทีโซนนะ แล้วก็ช่วงมุมปากบ้าง เนื่องจากว่าเรากินข้าวขยับปากนู่นนั่นโน่นนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยเป็นรองพื้นที่ถูกและดีมากๆ sivanna คัลเลอร์นี่ยืนหนึ่งเรื่องติดทน คุมมันกันน้ำกันเหงื่ออยู่แล้วนะคะ ถ้าถามเรื่องติดแมสไหมเนี่ยไม่ได้ใส่แมสในนี้ขออภัยด้วย เพราะว่าด้วยความที่เราทำงานที่บ้านก็ไม่ได้ใส่แมสนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะ กลับไปที่กทมนะ เราก็จะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปามจะอัปเดตให้ดูทางเพจนะคะ รีวิวจ้า by ปามเองนะคะ สามารถไปติดตามได้นะคะ ว่าตัวนี้มันติดแมสแค่ไหนนะคะ จะขออัปเดตเป็นรูปก็แล้วกันนะคะ แต่โดยรวมวันนี้ถือว่าผ่าน10กะโหลกไปเลยจ้ะ เพราะว่าติดทนมากๆ แล้วสบายผิวไม่รู้สึกหนักหน้า คนผิวแห้งอย่างปาล์มยังใช้ได้ คนผิวมันก็น่าจะใช้ได้ แต่ถ้าคนผิวมันแบบอะไรก็เอาไม่อยู่ ก็ primer เพิ่มเติม ถ้าคุณรู้ ถ้าเธอรู้ว่าเป็นคนผิวมัน อยากจะใช้เธอต้องมีตัวช่วย เช่น primer ควบคุมความมัน แป้งผสมรองพื้น แป้งควบคุมความมันอะไรก็ได้ แต่ โดยส่วนตัวดิฉันเนี่ยเป็นคนผิวแห้ง ฉะนั้นแค่ foundation และแป้ง อยู่แล้วเราอยู่แล้วสาวบ่ต้องเติมอะไรอะไรลูกอะไรอะไร ก็คือลูกเรียกแล้วนะคะ จะต้องอาบน้ำแล้วก็ไปนอนนะคะเอาเป็นว่าชื่นชอบมาก love เลย เป็นsivannaอีกตัวที่แนะนำเราสอยมาในตอตอราคา120 บาทนะคะ เห็นใน Shopee 159 บาท Lazada เราไม่ได้ซื้อของ Lazada แล้วตั้งนานแล้วก็ไม่แน่ใจราคาแต่ว่า search เป็นรหัสของเขาก็ได้นะ รหัสของเขาคือ HF 5085เธอ search อย่างนี้ในตอตอก็ได้หรือว่าใน Shopee ก็ได้ มันก็จะขึ้นรุ่นนี้มาให้เลยนะคะเอาเป็นว่าชอบมาก love เลยรักเลยนะคะดิฉันก็จะไป อาบน้ำนอนล้างหน้าเรียบร้อย แล้วก็จะนอนแล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย ถ้าคุณชื่นชอบของถูกและดีราคาไม่ถึง 200 หรอก เพราะว่าอะไรดิฉันจนดิฉันไม่ได้มีเงินเยอะ แต่ก็อยากสวย อยากสวยในราคาหลักสิบนะคะ ฉันก็กด subscribe กันไว้ได้ เพราะว่าจะได้เจอของถูกและดีนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย